นาตาลีและฟุกต้องห่างลูกค่ะ นาตาลีกั้นน้ำตาไม่ไหวโดนสั่งห้ามเจอลูกโควิด สิบเก้า ทำน้องนาตาชาผวาตอนบัตรค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะคะที่รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ สำหรับครอบครัวของหนุ่มฟุกเกิกพลและภรรยาสาวอย่างลีนาตาลีเจียรวนนท์ ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่เองก็มีข่าวดีมีน้องนาตาชาลูกสาวที่เพิ่งคลอดไปไม่กี่วันค่ะ แต่กลับเจอข่าวร้ายในช่วงวิกฤตโควิด เพราะล่าสุดทั้งคู่เปิดใจหมดเปลือกเป็นครั้งแรก ถึงเหตุการณ์คนเป็นพ่อเป็นแม่ที่ไม่มีวันลืม ซึ่งทำเอานาตาลีแล้วก็คุณพ่อเนี่ยเสียน้ำตากันเลย เพราะว่าจำใจจะต้องห่างลูกด้วยการที่รับผลกระทบของวิกฤตโควิด สิบเก้า นั่นเอง ทำได้แค่ปั๊มนมส่งให้ลูกกินเท่านั้นค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ